สบายดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องมาเด้
แกงหน่อไม้พี่น้อง
อแกงหน่อไม้ฮ้อนๆพี่น้อง
อืมเอาติ๊บเขามา
จักสิเป็นจังไดฝีมือแม่ตา
ป้าดกูอยากรอดก็อยากรอด สบายดีปะลุงก่อน หน่อย
เอาลูกได้คนนี้นั่งตั้งนี่
อ้าว
มาเด้อพี่น้อง หนูน้อยออกแกงหน่อไม้หมุนเขายุกยุก
เจ้าจอยไปลงมาเลยบ่หมดพัดแต่เมื่อน่ะ
อีจ่อยพี่น้องเอ้ยห้าหน่อไม้มาเผื่อจักไปทางใด
สบายดีพี่น้อง
โทรไปกับบ่หัก
มาเด้อ
เอาไปหมดกันมาเลย
อ้าว
ไปยังไง
เปิดให้นะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เฮ้ย
ไม่ได้
ขึ้นมาปะ
แซ่บ
ขึ้นมาขึ้นมา
กินก่อน
อิ่มนะ
ก้อยกุ้งกินอยู่บ่หมด เด่นนะ
เอาขึ้นที
ไปกุ้งมาตากินแน่นะ
กินน้ำก่อน
มัวที่แกงแหละพอกิน
กิน
เอาไปใส่อีกหน่อย ปลาขึ้น
ไปล้างตีนล้างมือ
แกงหน่อไม้ใส่หมักอื้อพี่น้องเลย
แม่
ไปอยู่เลย
เอามาเลย
ไปแล้วโมนี่โมนี่ มา บุกินยากินโล
เอาละว่า
กล่องคอยก็คือเงียงลังเซง
อันนี้เพจ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อแกงหน่อไม้ใส่มะ
ตัวเจ้าของเข้ามา
ฮะ
นำว่านนี่บ่แล้ว
แม่น บ่ว่าทิ้ง
ฮะ
บ่แม่นบ่
ทิ้งชื่อ คือเธอเดียว
แล้วพอไปถามกูบอกเบะฝรั่งวะ
คันผ่านไปสองอาทิตย์เป็นแบ่เฮาได้บัด
เอา
มันถึงเลยดิ
จังมือละจับไว้นะ
เรียกขาป้าไปโมนี่
เอามา
ลายมือเลยดิ
เลยเลยกินกินอย่าว่าเรื่องแบะเฮ้ย แบะให้กระซังกว่า
ข่าวไหน
เดี๋ยวจะเขาไงละมึงเด้อ
เอามาอยู่
คงไว้บนห้องปากมันยังไง
บ้านคือหอมเงินกูไปใส่นะ
ไปกลางสิเข่าเลยได้ป่ะนี่
เออ
สบายดีพี่น้อง
อย่ามาลอย
เจ๊ดำอยู่ใช่ปะ
อย่ามาบ่ต้องเอาไปเอ้ย
อย่างนั้นนะ
เทียงบ่
ไปเอ้ย
ไปไปไป
บ่มีบ่อยู่เตียง
จับ
อีจ่อยพี่น้องเอ้ยมันบอกกิน
อ๋อ
ก็เหลือ
เดี๋ยวสิว่ามันไปหามาผัดบ่ได้กิน
อืมเข้าอยู่ดอก
โทรหากระบอกหักเพราะ
มันอัน มันถาผู้บ่าวด้วยเนี่ยผู้บ่าวสิมาเตะบานในเดิน
เอาหาจั่วนะ มือนี่นะ
เออแม่
เออ
อ่ามือเปิดงานเด้
โอ้ยพอ ในตู้ขึ้นนี่
สองปีนี่นะเฮ้ย
เด้อ
เอาขึ้นบ่ขึ้นไม่ได้
กิน
จะกินแต่ได้ลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกงทำไม
มาเลย
ฮะ
อืมไปซะ
กูเลยขี้เกียจสู้แท้
ไปกินน้ำเจซัสแตก
เลยใหม่
เจซัสแตกโทษนำ
เบิ้งกูสิไปเบิ่งบ่
เป็นไรหมดแบบยกหมด
เจซัสแหลก
มึงสิว่ากูบ่ซื้อมึงบ่ดำกูสิตามกดมึงอยู่นี่แหละมึงไปใส่
กินกับเที่ยงแกงหน่อไม้มันฮ้อนพี่น้องเอ้ย
นี่กูแจอยู่บ่วะ
แซ่บครับ เอาคำขาวน้ำ ไปทำขาวน้ำ
เมียเดี๋ยวเราจะไปขี่ไปบางบ้านรถจะขั้น
ไปทำขาวน้ำไปทำขาวน้ำ
ไปแล้วแล้วรถบ่ได้อึดเลย
แม่ให้อีนู่นน่ะนี่ ป้าดอีน้อยนะนะนะคือมุมบ้านเนี่ย
มันบุมันหนาว
อยากเด้
เอาไว้กระโจนเอา
ไปล้างหน้าวะ
ไปเจอหนาเหรอ
มันบุมันหนาว
อืม
ไปปอดคนเนาะ
บูด
บุญบ่
อากาศก็ร้อนแกงหน่อไม้ก็ร้อนพี่น้องเอ้ย
เหนียว เออก็สิไข่
เข้ากันขนาดเนาะ
แม่แล้ววันนี้มา
กินโต๊ะโต๊ะเป็นเงินหลายก็ได้
เอาบ้านนางลาไปอยู่บ่
เข้ากันขนาด
อ้าว
กัน
มาไม่เคย
อ้าวต้มปลาขึ้นมาอีก
มีสามถ้วยบาดนี้
ไปโหลดแล้ว
ไปทอดน้ำเย็นที่ชมไม่รู้นะ
แม่ว่ามันสิไปอยู่บนมื้อ
เอาเอาแม่ไปเที่ยวบ้านผม ทำใจเงิน
อะไรมั้งเนี่ย
ตอนแรกเนาะ
เห็นเขาเติมน้ำมันกันมั้งนี่
เอามาจุ่มไหม
อ้าวไปเดิมไปเสียบ้าน
เอาเพื่อน
เนาะ
ไม่ได้เสียไปแล้ว
เออกูไปรถกูสิอยู่ดอก
อืม
สู้ไปรถ ไปรถไอ้ไอ้กับน้องสู้
อืม
จุงแขนกันไปหรือเปล่าย่างละทงนี่ไปเสีย
เออ
ไปเขาน้ำไหนไปเขาน้ำไหน
เพื่อนเจ้าดาวนี่
เออ
ก็ไปเชียร์นะฮะแหละ
เขาน้ำไหน
เอาสายดาวไปนำบ่
เอาไปเชียร์นะฮะเลย
อืม
เขาไม่มีที่ว่าเพียงเสียงมวน
อืมมันจังห่มเลย
น่า
ว่าหนึ่งงานเพ้อกับผู้ชายว่าไง
อย่าขอหน้าน้ำผู้สาว
โอ้ เป็นแห้งแล้วเจ้า
โอ้โห
เอาไปนำอยู่เหรอ
นะ นักกาแฟ
จังหวัดทะเล
อืม
เขาบอกเอาดอกพี่น้องเขาบอกเขาป้า
บักจำได้
เอฟซีเม่นมาไล่เหมือน
บักจำได้ป้า
อย่าไปแซวเด็กเลยเด้อว่าซั่น
ขาเมื่อ ขาเมื่อหาจอดเมื่อได้เว้ย บักขามาบ่จอดมาแล้วเฮาอีกอย่างลัดทุ่ง
ก็แซวเล่นๆน่ะแหละพี่น้องเอ้ยบ่แซวร้านสิไปแซวคนอื่นเขาก็ด่าหัวแหล้วเนาะ
บ่มดน่ะย่างลัดทุ่งเข้ามา
อย่าไปอยู่อย่าไปแซวร้านหลายว่าซั่น
ฮะว่าเอามดมาเมื่อน้ำพร้อมบ่บ่ บัดที่มาฮอดโน้นสูงเฮากำลังโมกับเมื่อย่างเด้งๆมาอ้าว
เรียนอย่างมาหรือบ่
หาห้องเลยวะ
อืม
เราบ่มักขี่รถ
แสดงว่าคนนี่บ่มาขี่รถได้นี่
ไอ้มอสเราบ่มักขี่รถคะแนนนะ
แม่น
กินบ่เขาจะจูบให้ อ่า
ไปครับ หาบ่ป่าน้ำบ่
แล้วบ่กินคือบ่กินหมอด ก้อยกุ้ง
ก็ไปเอากินสิ
อืมจำให้เบิ่งก่อน
โอ้ย
โอ้ย
คุยรถ
ก็บอกกินอันก็อร่อยกิน
อืม จะบ่กินบ่เคย
กินกินก่อนลูก
มันผักแวนเด้เนาะ
ก้อยกุ้งก็เบิดเท่านั้นแล้วพี่น้องไอ้คนแซ่บ
ผักแหวนมักกะทิน
เอาเว้นมันมันบ่แม่นยามมัน
คันบันให้ฟังมันมี
นี่บ้านหนูหน่อย
นี่นะครับ
เนาะ
เออเอามาอีกหน่อยอ่ะ
โอ้ยคือบ่ผักแวนมา
โอ้โหจะมีแกงหน่อไม้นะ
อืมจนเปียกละ คนว่า
เดี๋ยว
พอเอามาใส่ตู้ไว้เดี๋ยวแรกมัน
ได้สุด
ตบประกอบเบิ่ง
บ่เกินมือสองมือแกล้งอีกแล้วพี่น้อง
วัดมันนี่มุกบ่
ทำไม แม่
อาหารรักนะ
อันรักพี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้กับมะฮุ่ง
นี่กูมือก็แซ่บกูมือ
แกงน้ำไรก็แซ่บน้ำนั่น
อืม เวลายอมนะ
อิ่มแล้ว
งัดมัดงัดมัดงัด
มันงัด
น้ำอยู่นอกพี่ไอซิน
นั่ง
เวลายอมมันน้องมอดประตูเขา
กินแล้วแล้ว เดี๋ยวพอจุ เอาเร็วๆ บ้านได้สิเตะไอ้มอนมือเตะบ้าน
จัก
เอาไปแล้ว
งูทีมค่ะ ข่าวต่อเอาพี่น้องเข้าออกไป
ลายบ้านอยู่แล้ว
เราอิ่มแล้ว
เห็นนั่นเห็นนั่น
คือไว้เถอะ
เห็นนั่นที่ไอ้วางว่าว่า ทั้งหมดสี่หกคนได้ระดับนะเนาะปะ
ทีมนะ
อืม
เมื่อนี้นะ
หกทีมจ้ะ
อืม
ปลาเจ้า
อืมทั้งหมดสี่กับหก
สามคู่กู
โอ้ยมันบ่แม่นดอก
แม่
หกทีมกับสามคู่
เอากระแม่ล่ะ
อยู่ไหนได้สะ
บ้านนาบ่อแน่ในการ
มันก็สิเตะลาย
บ้านไหนแหน่ว่าเราอะ
โอ้
หลายบ้านหลายบ้านอยู่ใด
แป้งก็จะเจ๊หกมือเนาะ
อ๋อสิมากินน้ำบ่จบ
บ้านบ้านนาพงบ้านนาข้ามบ่ได้
อ่า
โอ้
มา
มาเตะน่ะ
เนี่ย
เอาเนี้ย
มาแต่สวรรค์ก็มี
บ่วงจะบ่ให้เต็ม
ยายบวงตัวบ่ทันได้ตัก
ตอบเรื่องเราบ่ตอบบ่เสีย
เมื่อนึง
ไม่ได้พี่เนาะ เคยไปหาพูดนี่ไว้ ยินพูด
อ๋อเหรอ
โบ
นี่เด้
มันอาหารสิตุกแม่จังสิกิน
เลือดตาบ่วงแท้
ลุงจะบ่เคย
บอกแล้วรถก็ยังบ่เห็น บ่แม่นรถฮอนได
บ่แม่นรถเสียงโลกกะละกะละ
เสียงเคิงๆมันคืออยู่แม่
รถฮอนได
โอ้ยยังบ่ทันได้
มาตีอ่ะยังเดี๋ยวนี้
มาเลย
ดังใกล้กับบ่ได้
กูไปสักคน
สอง
เอาเชียว
วางจะมาเนี่ยแม่เตี้ยจะเห็นนั่น จอย มันถักไปปะ
เอาไป อืม
อยู่ใส่
เนี่ยมันมองวันเพื่อนสวย
มันยังว่าถา
อ๋อ
อืม
เอาเดี๋ยวว่าทางห้าง
ก็ได้ลิ้นหั่นน่ะ
หัวหัวยิ้มไปเปิ้ล
แต่มันจุ่มผู้บ่าวมาเตะบานเนาะ
เออ
เอาผู้บ่าว
มันยังว่าเขาจีเตะเดี๋ยวเช้า
แดดปานนี้ประเทศแต่เช้าสิบ่เป็นลมแดดจะบ่
แต่นว่าสร้างที่นี่กูก็ยังว่าสิเป็นลมผู้ใด
อืม
คันบ่เตะแต่บ่ายโมงผู้บ่สิหมด
อืม
บอกพวกทีมสุดท้ายนี่สิไทย
มันบ่แดดเนาะ
อืม มันสีแดดอ่อน
ขนาดลงวางบ่ายโมงยังพอแห้งแล้ว แดด
แล้วลงสนามมันก็ประมาณนี้แหละ
แล้วพออัน ว่าเขาสิเตะแต่เช้าสะโพดจะกินข้าวละมั่งอุบเนาะ
ใช่
หย่อยนะ เฮ้ยเฮ้ยไก่แมงมุม
เฮ้ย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 
เบิ่ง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 
ไม่ใช่ไปนั่งเพิ่นบ่เล่นเพิ่นเลื่อนนะ
เล่นจ้ะ
เลื่อนใหม่
อืม
เรามากวาดเฮือน
เบอร์ว่าเอื้อไว้ก่อนเผื่อ
ไอ้บ่ไหมอย่างไรนะ ป่าเนี่ย
โอ้ยฮ้อนเด้
เรียบแทบเนาะที่มือแม่แม่ตะ
แซ่บบ่
แซ่บพี่น้องแซ่บ
นัวขนาด แล้วในพักแหวนเห็นกระคัก
หยุบเนาะ
ไปไปหาน้ำใส่กระตุกให้นี่
เลยเลย
อ้ามันใหญ่กระแซบเนาะมันใหญ่
พี่น้องเอ้ย ตลาดย่องซีมือแม่ตาแซ่บมื้อหน้าแม่ตาจะได้มาแกล้งกันนะจ๊ะ
จะว่าหย่องให้แม่ตามาแกงให้กินบ่จัก
แซ่บวันนี้พี่น้องไม่ได้เนาะ
ว่าอีหลีเนาะ
ย่านหย่องให้แม่ตามาแกงให้กินอยู่
บ่บ่ย่องก็มาพี่น้องแกงหน่อไม้
มันนัวเลย
บ่ย่องก็มา
เนี่ยหมักอยู่แล้ววะ
แม่นแน่มัก
โอ้อ่อนเกิน
มันสิบ่แม่นมันสิลงฮอด สามองศาแล้วบ่
สิบสอง
ลงไปบ่
ลงยา
เออลาย
วางตุกน้ำมาให้แม่ดู ตุกตัวข่อยหายแม่นะ นี่ อากาศร้อนๆมันมาสดแกงทำไมร้อนๆเนาะ
มันฮ้อนพอกัน
มาแล้วบ่เนาะ
คือว่าวังเช้านี่ลมอยู่เนาะ ตอนแปดเก้าโมงนะลมอืออือ
ลม
ความคิดว่าฝนสิตกมันได้มั้ย คึมคึบ
แป๊บเดียวว่ากลับมาฮ้อนคือเก่า
แล้วข้าวข่าวว่าพายุสิเข้า
เนาะ
อืม เท่าไหร่สองสาม
ก็ ห้องน้ำตะย่าน แล้วมันจะก้นกินแกงใหม่ทีนี้บอยากเบิดเยี่ยมกับแม่เบิดหมอหนึ่งยังบ่อยากอิ่ม
ปลาตัว ถึงกระโดดแท้
จนยอมไปแล้วฮะ
อันนั้นเขาไม่ใช่กินแล้วมด
อันนี้เลย
ขอบใจทุกคู่ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ
ขอลาพี่น้อง
พอกันคลิปหน้า
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อแม่ตาขอฝากกดติดตามช่องแม่ตาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณล่วงหน้าจ้าสบายดี
อย่าลืมเข้าไปกดติดตามพี่น้องช่องเมตาเนาะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แม่ตา น้อย
ที่เห็นกันอยู่ตลอดตลอดพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสบายดี